ไปทำงานทุกคน
Yeah, go take you to training.
อือฮึ ผมไม่ใส่เสื้อกันหนาวเพราะว่าผมคิดว่ารถอยู่ตรงนี้
Yeah.
ครับ
You don't want to park the car, so I have to take it home again.
ใช่ ทุกคน ตอนผมเดินข้างนอก ผมเดินใช่ไหม แล้วก็มีหลายคนทำงานตรงนี้ ก็ผมเดินไม่ได้ แล้วก็ผมต้องถามอ๋อผมจะไปทำงานตรงนู้น เดินที่ไหนได้ แล้วก็บอกอ๋อไปซ้ายแล้วก็ไปขวา แล้วก็ผมพูดขอบคุณครับ แล้วก็ผมไป
เฮ็ดหยังเนาะทางนั้น หันหลังให้แม่นี่เฮ็ดหยังเนาะทำอะไรเนาะหันหลังให้แม่นะ เอาปิดดีๆ มันคืออะไร โอ้เหลือแค่นี้เองเหรอ
อืมอเล็กกินหลาย
เอาแล้วกินกี่ชิ้น
สอง
เขาก็มีแค่2ชิ้น
อ้าว
อ่ะเขามีของเขามีแค่2ชิ้นแค่นั้นแหละ
อืม
เอาวันนี้ทำอะไรกินนี่
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ลูกชิ้นหมู หมูสด
หมูสดลูกชิ้นหมู
อืม
ช่วยทำแน่ น่ะอย่าเฮ็ดหูดังบาน จะไปเล่นเกมที่นอก ทุกคนจ๋าก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมจ้ะเมนูล้างตู้เย็นเนาะ
อืม
กำลังลวก หมูสดอยู่จ้ะทุกคน เดี๋ยวก็ได้กินใจเย็นๆเนาะ เออ เป็นลูกชิ้นทำเองเนาะ
อืม
แซ่บบ่ลูกชิ้นทำเอง
อืม
เย้ย น่ากลัว น้ำต้มเส้นเราก็เดือดแล้วทุกคน หิวสิ วันนี้มีฟุตบอลเช้าแต่ไม่มีตอนเย็น ได้กลับบ้าน
อืม
เดี๋ยวเราให้ลูกชิ้นมัน สุกอีกนิดนึงก่อน เอาออกจากช่องแข็งมาไงทุกคน ก็น่ากินอยู่ กำลังลวกเส้นจ้ะ แพทเอ้ยเอาช้อนเอาชามไปลูกเอ้ย เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็ก เราไม่ได้เอาไปแช่น้ำนะทุกคน ก็คือเราต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะก็คือเราไม่ชอบแช่น้ำแช่น้ำแล้ว มันรสชาติไปอีกแบบหนึ่งอะ เราก็เอาแบบนี้เลยพอต้มไปสักพักหนึ่งมันจะเหมือนเส้นเล็กสดบ้านเราอะ อร่อย หม้อวางข้างล่างเดี๋ยววางข้างบนด้วยเดี๋ยววาง
อืม
เอ้ยวันนี้ลืมลวกไม่ลวกหรอกช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็ร้อน
อืม
ว่า มันใช้เวลาประมาณนี้ทุกคนเส้นก็จะได้ละ
อืม
เส้นสวยเลย โฟกัสกับแม่ด้วย
อืม
ชึบ นี่ของแมทธิวป่ะ
ครับ หมูสดเอาเยอะครับ
เหรอ
แซ่บอีหลี
เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวกินไม่หมด
ครับ
เดี๋ยวลูกชิ้นไปเอาในหม้ออันนี้แม่ตักออกเพราะว่าไม่อยากให้มันเปื่อยมาก
ครับ
แม่ไม่เอาหมูสดแม่จะเอาลูกชิ้นอย่างเดียว
อืม อ้าว
ถั่วงอกมันเหลือ ของอเล็กก็เหลือนะทุกคนยังมีอยู่
อืม
เดี๋ยวทุกคนนี่เครื่องปรุง แมทธิวบอกจะให้แม่ปรุงให้
ตรงนี้มีผักชีกากหมูน้ำปลากระเทียมเจียวน้ำตาลพริกป่น ถั่ว พริกไทยขาว
พริกไทยป่นครับ
พริกไทยป่นแล้วก็น้ำส้มครับ
นั่นแหละ จะให้แม่ปรุงให้เหรอ
ครับ
ทำไมปรุงเองไม่ได้อะ
แม่ทำให้แซ่บ
มัน บ่แซ่บป่ะ
แซ่บอยู่แต่ว่าแม่ทำให้แซ่บอีหลี
โฟกัสหรือเปล่านี่
ครับ
อ่ะพริกแค่นี้ได้
ครับ
จริงอันนี้ของตัวเองเนี่ย
ครับกากหมูเอา
กากหมู วางไว้นี่แล้วกัน
คุณครับ
น้ำตาล
น้ำตาลกี่ช้อน
หนึ่งช้อนแล้วกัน
หนึ่งช้อนลูกกาด
ถั่ว
ถั่ว
หนึ่งช้อนแล้วกัน
หรือว่าแมทธิวชอบถั่ว
น้ำส้ม
น้ำส้ม สีแดงนี่ลีทุกคน
ต้องคนหน่อย
เหมือนพริกเลย ผักชีต้นหอม พริกไทยป่น เสร็จแล้วทุกคน
เดี๋ยวให้พ่อปรุงก่อน
พอปรุง หม้อซุปครับทุกคน
หม้อซุปอะ
มีลูกชิ้นหมูเบอร์เริ่มเลย
ลูกชิ้นหมูเบอเริ่มเลยเหรอ
เอาว่าทำไม
จัมโบ้อะ
Jag kan tyvärr inte säga vad allting heter.
Det måste du kunna göra.
Jag kan.
Har du tagit chili?
Mm.
Har du?
Ja.
Var?
Börja med.
ถ้วยพ่อทุกคน ได้ลูกชิ้น4ลูก ของแมทธิวครับ
เอาลูกชิ้นกี่ลูก
เอา4-5ลูกครับ
โอ้ยมือสั่น แม่ไม่เอาหมูแม่เอาแต่ลูกชิ้น
ของแม่ครับ
ขอจัมโบ้
ของแม่น่ากินเลย
จัมโบ้โอ้โหเลยแม่
โอ้โห
ลูกชิ้นแม่ชิดเต็มถ้วยเด้นี่เห็นบอกแล้ว
ว้าว
<laughs> ทุกคนเสร็จเรียบร้อยไปกินข้าวแลงกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูสดลูกชิ้นหมูจ้าทุกคนไป ยกมา
ของแม่ก่อนอ๋อนี่เลยทุกคน
ร้อนสิ เอาวางนี่ก่อน
เจ็บมาก อืม โอ้
วาง
น่ากินนะแม่
น่ากินอยู่แต่บ่หัวสิแซ่บบ่ อ่ะกิน
Oh my god, vad gott det här kommer bli.
อเล็กไปทำงานนะทุกคน ทุกวันศุกร์3 ชั่วโมงหลังเลิกเรียนเนาะ
Jobbar ni 3 timmar?
Ja.
Ja, jag hade tänkt på hur länge jag jobbar.
4 till 7.
Okej.
Can I taste?
ชิมเลย
รอซุปก่อนทุกคน Mm.
Mm.
Oh my god.
อีหลีบ่
Nu ska det ätas.
เสียงสด
อืม
มีแห้งเนาะ
อืม
ขอน้ำปลาอีกแน่จักหน่อย กินไปร้อนๆ เอากระดาษของใคร
คุณแม่ครับ
อยู่เฉยๆก็เป็นหวัด
ได้ไง
ร่างกายมันไม่ได้พักมันก็ เป็นนู่นเป็นนี่แมทเอ้ย
อืม
ตลอดเวลาแม่ ได้พักคือตอนนอน
อืม
ไม่อร่อยเท่างวดที่แล้วน้ำซุปไม่เข้มข้น แต่ว่า ก็อร่อยเนาะ
อืม เป็นก๋วยเตี๋ยว
Am I speaking radio? I'm thinking of myself. He said that, oh, I am been starting being so old, so when I sit down, I have to make sound. Oh, but last day I go to the gym and do legs. Now I have to make sound when I'm standing up too. <laughs>
ครับคนแก่
Then I'm thinking of myself then I'm sitting, <laughs> shit.
ยิ่งแก่ยิ่งแบบ ไอ้นี่หมดนะบกพร่องหมดเลย
Yeah, the body not get better, that's for sure.
ทุกคนจ้ะ ใครชิมลูกชิ้นแล้ว
ยังไม่ได้ชิม อ้าว
ชิมแล้ว
อ้าว โชคดี อืม
อร่อยเนาะ
อืม
ลูกชิ้นอร่อย ใกล้จะได้ทำอีกแล้ว เหลืออีกหนึ่งถุงมั้ง
เอาเลยเหรอ
อืม
Det är inte bra.
Är det slut?
5 par kvar.
Va?
เออมาเอาผักชีอีก
เอาครับ วันนี้รสชาติน้ำซุปไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่า เออ เราใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปใช่ไหมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย จากเมื่อก่อนนี้เรามีไอ้ผงก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยแต่ว่า มันหมดไงแล้วตอนเราไปร้านไทยก็ไม่มีไงทุกคน
อืม
ก็เลยไม่เข้มข้นเท่าไหร่
แต่ว่ายังแซ่บทุกคน
แต่ว่ายังโอเคอยู่
Och nu. Nu är jag redo.
Ja, där kommer bollarna. Nu.
อืมอืม
สุดยอด ทำขนมวันนี้เหลือแค่นี้ทุกคน
ไม่ชอบกินอันเดียว
เหรอ
อะไรกินซองแล้ว
อะไรเขากินหัวท้ายของเขาเนาะ
อืม ตอนนี้เขาไม่กินแล้วครับ
อืม
And I maybe try one of the food.
ฮะ
Maybe I can try one of the food.
อือฮึ Try one.
Yeah.
พ่อบอกว่าพ่อจะลองชิม นอกจากอาหาร
อืม
แต่ว่าพ่อจะกิน
อืม
สองอาหาร เช่น
สองสามชิ้นเลยอืม <laughs> ไม่หนึ่งชิ้นนะ อืม เผ็ดไหมมัน
นิดหนึ่งครับ
อืม
ไม่เป็นไร
Det måste ikke.
Oh my god! Det kanske finns någon som är liten.
Det måste ikke.
Kanske finns. Kan jag hämta lite grann? Kan jag mjölk nu?
Han sa han är mätt, men han vill gärna ha mjölk.
Ja, men mjölk till kanelbulle så jävla gott.
Nej.
Jag vet. Har du provat mjölk och kanelbulle?
Jag dricker ju mjölk här.
Vad var det för finskt uttag?
Have you tried cinnamon roll with...
Kanelboll.
Jag dricker ju här mjölk,
Hey, listen, don't stop.
säger jag. Jag dricker färdig mjölk här.
Hey, I try to speak with you now. Have you tried milk with cinnamon roll?
Jag dricker färdig.
I don't speak if you try them together, not drinking milk now and take a cinnamon roll 2 hours later. In the same time together.
Och
That and gingerbread is always with milk too.
Kommer gingerbread อะไรล่ะ
That's good with milk too, but oh.
Händer.
Okay, I can't.
Oreos.
I don't. Oh. What is that coming from? Oreos.
Det är svingott med
Okay.
ปลาก๋วยเตี๋ยวถั่วแบบไงกินขนมได้อีกเสือ แล้วไปเล่นทำไมพริกนะตัวเองเหลือตั้งเต็มจานนั่นนะตู้ถ้วยน่ะ โอ้ยเราช้ากว่าเขา
Oh. Oh, oh, good. But it's not warm anymore. But it's okay anymore.
Ikke varm, ikkeพิธี ikke godt.
Jo, that's good anyway, I say. But when it's warm, it's over 100% good. Now it's
กินเถอะ พูดสาธยาย
only 99%. When it's warm, it's 110. You try? But last time, not this time, the time before we eat them, when it has come out, you cannot eat because it's too hot. You must eat anyway.
Klage allt. Varm, kall, kall, varm, kan ikke spise varm, kan ikke spise kald. Det er ikke noe godt hvis det er kald. Det er kjempegodt hvis det er varm.
I don't. Now you say you speak wrong. I say when it was not warm, it was 99%, not 100. When it's warm, it was 110%.
เข้าใจพอไหม
But what he
Klage.
What he could try? Eh?
Han เข้าใจ for du klage.
He could try play game.
กินน้ำจมไปน้ำ
Okay.
ค่ะพี่น้อง เหลืออยู่ไว้กินมื้ออื่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนั่นแหละโอเคก็กินเสร็จก็เดี๋ยวพี่พอก็ไปฮับอเล็กต่อจากทุกคนจ้านั่นแหละเดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่สำหรับแม่วันนี้10คะแนนได้5คะแนนวันนี้ก๋วยเตี๋ยวได้7เหรอไม่ให้5ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ทุกคนฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าพอกันไหมสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Bye bye.